สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ชีวิตของคนเรา มีเลขประจำตัวเสมอ เรามีเลขที่บ้าน คือบ้านเลขที่นะครับ มีเลขมือถือ มีเลขเวลาเกิด วันที่เกิด รู้สึกว่าเลขนี่มันอยู่รายล้อมไปหามากรอบตัวเรา แม้กระทั่งป้ายทะเบียนรถ หรือว่าอาจจะเป็น เลขที่มงคล เช่นการขึ้นบ้านใหม่ การทำพิธีกรรมต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เลขมันอยู่กับเรา ตลอดเวลาในกระเป๋าเราก็คือเลขท้ายมือถือ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องของพลังงาน สามตัวเลขสุดท้ายเปลี่ยนชีวิตเรา ของผมก็มีนะครับ ของผมตัวเลข แปดแปดแปด ฉะนั้นข้างหน้าจะเป็นเลขอะไรก็ได้ จะเป็นเครือข่ายไหนก็ได้ ถ้าเรารู้สามตัวสุดท้าย เราจะเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิต สามตัวนี้ควบคุมเรื่องของ ร่างกาย ก็คือสุขภาพความเป็นไปของชีวิต แล้วก็จิตใจ อารมณ์ความคิดของเราว่าจะเป็นในทิศทางที่ดีอย่างไร อย่างสุดท้ายก็คือจิตวิญญาณ คำว่าจิตวิญญาณคือการเปลี่ยนชะตาชีวิต ฉะนั้นสามตัวเลขนี้ต้องไปด้วยกัน แล้วชีวิตเราจะมีความสมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ ผมฝึกสมาธิขั้นสูงมาตั้งแต่ สาม ขวบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า ชีวิตผมได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ผมมี สาม ตัวเลขตัวสุดท้าย วันนี้วันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบหก แล้ว ปีใหม่นี้ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าอยากจะได้ สาม ตัวเลขสุดท้าย แล้วมาเปลี่ยนชีวิตโดยใช้ลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้น คือการหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่อธิษฐานจิต ขอให้ทำวันวันหนึ่งสองรอบก็ได้ ตื่นนอนและก็ก่อนนอน แต่ถ้าทำได้บ่อยๆ ให้ได้ถึง หกสิบหก รอบในหนึ่งวัน ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงทันที ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลอง อ่ะ ลองยกตัวอย่างตัวเลขท้ายตัวสุดท้ายแล้วกัน ผมจะบอกความหมาย ถ้าใครมีเลขสามตัวสุดท้ายของเลขมือถือ เขาบอกว่าเป็นเลขที่จะต้องหมุนเงินให้เก่ง ชีวิตนี้มีแต่การหมุนเงิน แล้วก็เป็นคนที่คำนวณ เป็นคนที่มีบัญชีหลายๆบัญชี หรืออาจจะเป็นคนทำบัญชี แต่ทั้งหมดแล้ว ต้องเอาไปโปะนู่นโปะนี่ ชีวิตของคนที่มีเลขสามตัวสุดท้าย แต่เป็นคนที่แบบจัดจัดสรรการเงินดีมากนะ แต่มันจะต้องวุ่นวายกับเรื่องเงินนี่แหละ อ่ะอย่างสุดท้ายคนที่มีเลขสามมือถือตัวสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าชีวิตอาจจะต้องเศร้านิดนึงเพราะว่าเป็นคนต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองหรือ เขาเรียกว่าขาดที่พึ่ง เช่นในวัยเด็ก หรือว่าขาดที่พึ่งคือไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพ่อหรือแม่ ที่สำคัญที่สุดคนที่มีเลขสามนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะต้องไปอยู่มีสองที่ให้อยู่ สามที่เลยดีกว่าเคยเคยป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะ สองไปอยู่หอ หอโรงเรียนก็ได้หอข้างนอกก็ได้ อย่างสุดท้ายต้องไปอยู่อาศัยอยู่บ้านญาติ เพราะว่านี่คือคนที่มีเลขสาม จะเป็นอย่างนั้นทุกคนถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตรวยแบบทันทันตา แล้วมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็มีค่าครูด้วยโปรดใช้วิจารณญาณ